อย่างไต่หวด อย่างหวดเป่า อย่างเปียหมิ่น อย่างโง่กล้วย อย่างไต่เกีย อย่างป๋อแปะ ซีแปะเจียห้วยป๋อแปะ ช่วงที่จูจีเจียหวยจีเจียเหี่ยงฉินหู้ไฉเหลงซิงแซจือเหลงชื่อเตี่ยวสีไฉเฮียงเหล่าไทอยู่ยิ่งจือเหลงโลเกียสามเกียกยงลอยเกียเปี้ยวลายสื่ออีหวยต่อ ลิงหวังแสเก็กลักอีกยกโยงทำนับครั้งที่หนึ่งจ่ายกกโยงทำนับครั้งที่สองสามยกโยงทำนับครั้งที่สามโลยเซงเสร็จพิธีครับเข้าจื้อเข้าขวงหนังเต้งไปเสีย บุตรหลานนะครับคณะญาติทุกท่าน